สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมเป็นข้าวโอ๊ตย่างไส้เผือกนะคะ ก็จะทำลักษณะคล้ายๆข้าวเหนียวปิ้งนั่นเอง อันดับแรกนำกระทะตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อน ใส่กะทิลงไปประมาณสักครึ่งถ้วยตวง วันนี้เราใช้เป็นกะทิออร์แกนิกของยี่ห้ออายำนะคะ ซึ่งเขาจะผสมน้ำมะพร้าวด้วย ใส่น้ำตาลสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลืออีกสักประมาณสัก 1 หยิบมือ สำหรับสูตรที่จะใส่ข้าวโอ๊ตนะคะ คือสูตรแรกเนี้ยเราใส่น้ำตาลแค่ 1 ช้อนโต๊ะ มันก็จะแบบหวานน้อยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้หวานมากกว่านี้ก็เพิ่มได้ตามชอบนะคะ คนจนน้ำตาลละลาย จากนั้นก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไป วันนี้ใช้ข้าวโอ๊ตแบบ Instant Oat ปริมาณก็สัก 200 กรัมนะคะ แล้วก็ให้เราคนส่วนผสมเนี้ยคนไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันดี ถ้าระหว่างคนรู้สึกว่ามันข้นไปก็ค่อยๆหยอดกะทิลงไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอย่าทำแฉะจนเกินไป พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็พักส่วนนี้ไว้ก่อน จากนั้นก็นำกระทะนะคะ แล้วก็ใส่เผือกที่นึ่งสุกแล้วลงไป แล้วก็บดให้ละเอียด ขั้นตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะบดเผือกให้ละเอียดก่อนค่อยมาใส่ในกระทะก็ได้ค่ะ หลังจากบดละเอียดเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟใช้ไฟอ่อน แล้วก็ใส่กะทิลงไปประมาณสัก1/3ถ้วยตวง ตามด้วยเกลือสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปประมาณสัก 20 กรัม ซึ่งตัวนี้จะทำเป็นไส้ก็จะค่อนข้างหวานนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าหวานในระดับไหนพอเราคนไปเรื่อยๆก็สามารถชิมได้ ถ้ายังไม่หวานพอก็เติมน้ำตาลเพิ่มได้ เราจะกวนอย่างนี้นะคะ กวนไปเรื่อยๆจนมันข้นเหนียวนะคะ พอข้นได้ที่แล้วก็พักแล้วก็ให้มันเย็นลงมาอีกสักเล็กน้อย จากนั้นก็ค่อยนำมาห่อ เราจะทำการย่างแล้วก็อบด้วย ถ้าใครอยากจะอบก็อย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะคะ ใช้ไฟสัก 200 องศา เราจะห่อด้วยใช้ใบตอง 2 ใบนะคะ วางซ้อนกัน จากนั้นก็ตักส่วนของข้าวโอ๊ตวางลงไปก่อน ตามด้วยเผือกนะคะ ซึ่งเรากวนทำเป็นไส้นั่นเอง ปริมาณก็กะกะเอานะคะ ให้มัน balance กันนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเผือกเป็นชิ้นๆนะคะ สัก 1 ชิ้น จากนั้นก็ทำการห่อแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ปลายแหลมกลัด หรือว่าจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันก็ได้ ถ้าใครอยากจะห่อเป็นกล้วย ก็จะค่อนข้างห่อยากนิดนึงนะ เพราะว่าตัวข้าวโอ๊ตมันค่อนข้างที่จะเหนียวๆหน่อยนะคะ ก็ห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จเลย ถ้าใครไม่มีใบตองสามารถที่จะใช้กระดาษฟอยล์ได้ ต้องใช้ 2 แผ่นนะคะ เผื่อมันขาดเนาะ ใบตองเราไม่พอนะคะ ก็เลยจะใช้ฟอยล์ได้ประมาณสัก 3 ชิ้น กองนี้นะคะ ที่ห่อใบตองเราจะนำไปย่างในกระทะ แล้วก็ที่ห่อใบตองอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือส่วนนี้เราจะนำไปอบในเตาอบนั่นเอง เราจะใช้กระทะย่างนะคะ ก็ใช้ไฟกลางๆนะ แล้วก็วางลงไป แล้วก็อย่าลืมปิดฝาหม้อด้วยนะคะ มันจะได้สุกเร็วขึ้นแล้วก็ทั่วถึงนะคะ พอใบตองของเรามันเริ่มแห้งเราก็กลับด้าน เราจะย่างไปเรื่อยๆนะคะ กลับด้านไปเรื่อยๆ จนกว่าใบตองมันจะเริ่มไหม้นิดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วก็ปิดเตาได้เลยนะคะ ถ้าย่างนานเกินไปเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะตัวขนมข้างในเดี๋ยวไหม้ได้นะ แต่ถ้าใบตองไหม้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันเลยค่ะ กลิ่นเขาค่อนข้างหอมนะ คือหอมเผือกนั่นเอง เนี่ยค่ะ ลักษณะแบบคล้ายๆข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวย่างเลยนะ แค่เปลี่ยนจากข้าวเหนียวเป็นเผือกนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากกินข้าวเหนียวเนาะ ในส่วนของรสชาตินะคะ ก็จะไม่ได้หวานมากนะคะ คือหวานน้อย ถ้าคนที่ไม่ชอบหวานมากๆ ก็น่าจะโอเคกับสูตรนี้ แต่ว่าถ้าคนที่กินหวานก็ตอนทำลองชิมดูก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลลงไปอีกก็ได้ค่ะ กลิ่นหอมมากๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผือกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะ เป็นมันม่วงเป็นถั่วดำนะคะ หรือกล้วย ถ้ากล้วยแล้วก็แค่เอากล้วยสุกมาหั่นชิ้นมาแปะลงไปแค่นั้นก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เรานำไปอบก็คือจานนี้เลยค่ะ มันก็จะมีลักษณะเนื้อค่อนข้างที่จะนุ่มมากกว่าเอาไปย่างนะ อันนี้เราอบประมาณ 20 นาทีไฟบนล่างนะคะ ประมาณสัก 200 องศานะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็ลองไปทำดูเนาะ ก็เป็นการดัดแปลงนะคะ ขนมที่เป็นข้าวเหนียวปิ้งอะเนาะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบเป๊ะๆนะคะ สามารถเอาไปดัดแปลงได้ให้ดีกว่านี้ได้อีก